อืมอืม อืมอืม ต่อไป ไป อืม นี่สวยๆมาแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมน้าชาติพาไปนะครับ วันนี้น้าชาติก็มาตีปลาช่อนครับท่านผู้ชม วันนี้น้าชาติมาหมาย เป็น ฝายน้ำล้นครับผม ฝายน้ำล้นบ้านอ้วนครับ ก็ใกล้ๆบ้านของน้าชาตินี่แหละครับท่านผู้ชม ก็มาลุ้นกันดูนะครับ ว่าวันนี้น้าชาติจะได้กี่แต้มนะครับ ตีปลาช่อนครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ
อืมอืม อืมอืม กัดตอนไหนกัดตอนเผลอนี่หว่า โอ้โห เต็มปากครับท่านผู้ชม ตัวนี้ครับทุกคน เหมือนจะ เหมือนจะโดนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับเป็นรอย เหมือนโดน เหมือนโดนฉมวกโดนอะไรสักอย่างเนี่ยครับนี่ครับมีแผลด้วยตรงปาก นี่ครับ มันต้องโชคโชนมากเลยครับตัวนี้นี่ครับ มีรอยด้วยตรงนี้ ตรงหางนี่ก็แหว่ง ไม่รู้โดนอะไร โดนชะโดหรือเปล่า เนี่ยครับ ตัวหางนี่ก็แหว่ง ปากตัวนี้ก็เป็นแผลครับท่านผู้ชม ตัวสั้นๆครับเดี๋ยวน้าชาติขอปล่อยแล้วกันครับตัวนี้ ใสสวยครับปล่อยแล้วกัน ขอปล่อยแล้วกัน ตัวนี้มันน่าจะแต่ว่ามันเหมือน เหมือนกับจะเป็นโรคครับท่านผู้ชม ตัวสั้นๆครับมีแผลด้วยครับนี่ มันมีรอยด้วยครับตรงนี้เหมือนรอยฉมวกหรือรอยอะไรเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวชาติจะขอปล่อยมันแล้วกันครับให้มันไปโต ให้มันรอดชีวิตต่อไป ไป อืมปล่อยแล้วกัน หาตัวใหม่ที่มันสมบูรณ์ อ่ะมันหมานครับ เฮ้ยเอาแล้ว เสร็จเสร็จ เสร็จ เอาหลุดเฮ้ย ติดมินมินครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่อะครับ มาสองขีดอือ หลุดไปแล้วหนึ่งตัว สา งับซะแล้ว ว่าจะประเดิม ดันหลุด ปลามันไม่อยู่ครับตรงที่ตื้นตื้น หน้ามีตัว อย่างนี้หน้ามีตัวหน่อย ตรงนั้นจะเป็นหนองน้ำครับท่านผู้ชมยาวไปถึงนู่น นี่ก็จะเป็นนา เขาจะทำนาปังครับแถวนี้ อืมอืม อืมอืม กินใกล้ๆนี่ครับท่านผู้ชม กัดใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวดิ แต้มที่สองครับเดี๋ยวได้ตัวแรกครับ ตัวแรกนี่หลุดมาชาเขาเก็บก่อนแล้วกันครับใส่ปลาเค็ม มันหมานครับผมเก็บก่อน เห็นมันลอยขึ้นมาตัวใหญ่มากครับทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว นี่ไงเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว นี่ไง เต็มปาก เต็มที่สองครับเต็มปากเลย โดนนะสิ โดนนะสิแต้มที่สองมันหมานครับผม นี่นี่ดูตัวครับ ดูตัวดูตัว ก็ตัวเท่านี้ เนี่ยครับท่านผู้ชม มีแต่ตัวเท่านี้ครับ ตัวขีดไซส์ปลาเค็มเล็กกระจิ้วริ้ว แค่นี้ครับ กัดเหยื่อก็จะไม่ โอ้โห ปล่อยแล้วกันครับน้องชาขอปล่อยแล้วกันไป ไปไปโต มีแต่ไซส์นี่ครับไล่กัดโอ้ เล็กเกิน อืม อืมอืมโอ้ย โอ้ยตัว ใส่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ครับท่านผู้ชม ใส่เค็ม แต้มที่สามใส่เค็ม เก็บไปก่อน นกเกือบกินครับท่านผู้ชม นี่ นกเกือบจะกินกบแล้ว นกก็ยังจะกินเลยปลาทำไมไม่กินวะ โอ้ย นกเกือบ นกเกือบกัดกบ หมายสุดท้ายครับ โอ้โอ้โดนโดนโดนแล้วสวย สวยสวยมาแล้ว สวยสวยมาแล้วติดกิ่งไม้ด้วย อืม นี่สวยๆมาแล้วครับ โอ้โห น่าจะปิดจ็อบวันนี้ใสสวยครับผม อ้วนๆนี่ นี่ครับ อ้วนๆตัวนี้ ตัวสวยที่สุดเลยครับวันนี้แต้มที่สี่ ที่สี่ที่ห้าครับผม เอามันหมาครับน่าจะปิดฉากแล้วครับตัวนี้ สำหรับวันนี้
ครับถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผม นี่ครับผลงานปลารวมของน้าชาติวันนี้ ได้ห้าแต้มครับวันนี้ ก็น้าชาติก็เลือกเอาแต่ไซส์ที่มัน ใช้ได้ครับตัวเล็กๆน้าชาติก็ปล่อยไปหลายตัวครับวันนี้ ก็พอได้กินอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ พอได้กินอยู่ นี่ครับ ได้ห้าแต้ม วันนี้ร้อนมากครับอากาศโอ้โห ก็พอได้กินครับผมมันหมานครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ช่วงนี้น้าชาติก็ไม่ค่อยลงคลิปเลยไม่ค่อยมีเวลาครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมน้าชาติจะไปที่ไหนยังไงนะครับก็ ฝากกดติดตาม หรือว่ากด subscribe ให้น้าชาติด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ให้น้าชาติด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้าชาติคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ